เหตุการณ์นี้เหลือจะเชื่อนกพิราบ2ตัวเขาบินคู่กันมาแล้วมาชนกับกระจกบ้านหลังหนึ่งหลังคาบ้านพังหล่นมาทับคนที่อยู่หน้าบ้านบาดเจ็บค่ะนี่ที่เห็นไม่ใช่พายุทอร์นาโดหรือว่าไซโคลนเข้านะคะ
อุ๊ย เฮ้ย
ผู้บาดเจ็บนะคะชื่อว่านางดวงกมลอายุ40ปีค่ะเขาเล่าว่าตอนเกิดเหตุเขาอยู่กับน้องสาวสามีอยู่กัน2คนตัวเองนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านสักพักมีนกพิราบ2ตัวเขาบินคู่กันมาชนเข้าที่หน้าต่างชั้นบนโครมหลังคามันก็ถล่มแล้วก็มาตรงที่ตัวเองนั่งอยู่ลุกไม่ทันหลังจากตรวจสอบแล้วพบว่าตัวเองบาดเจ็บเล็กน้อยก็คือโล่งใจเจ้าของบ้านนางประจบค่ะอายุ60ปีแล้วเขาบอกว่าที่ผ่านมาไม่ใช่แบบว่าปล่อยนิ่งดูดายนะ
อืม
เวลาลูกบ้านมาแจ้งว่ามีอะไรเสียเขาซ่อมแซมให้สม่ำเสมอนะเขาก็เข้าใจว่าบ้านมันเก่าแต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าด้านหน้าบ้านตรงแผงที่มันหล่นมามีปลวกกินไม้เลยไม่ได้ซ่อมแต่เขาบอกว่าพอเกิดเหตุเนี่ยเขาต้องช่วยให้ถึงที่สุดนะคะก็คือเดี๋ยวจะให้ช่างเนี่ยรื้อตัวบ้านรื้อส่วนบนที่เป็นไม้น่ะออกให้หมดเลยเหลือด้านล่างที่เป็นปูนเอาไว้ก่อนแล้วจะปรับปรุงให้อย่างดีและเดี๋ยวจะหาบ้านให้ผู้เช่าเนี่ยอยู่ชั่วคราวก่อน
อ้าว อ๋อๆๆ ครับ อืม